สวัสดีครับ ผมรองรวมพาเบิ่งครับ มื้อนี้วันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2566 เวลา 14 นาฬิกานะครับ เบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมนะครับ จากฝนตกเมื่อคืน ตกๆ หยุดๆ จนถึงเวลานี้นะครับ บ่าย 2 ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งบริเวณน้ำไหลคลองนะครับ ซึ่งไหลลงมานี่ก็ไหลแฮงนะครับ ฟังเสียงเนาะ น้ำไหลแฮงแฮง แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนนั้น มุมนะ มุมไกลๆ นะ โอ้ เฮือนผมนะเป็นท่อแต่ก่อนนะ มันสิไหลบ่ทัน แต่ตอนนี้เฮ็ดเป็นบล็อกคอนเวิร์ต ไอ้บล็อกท่อสี่เหลี่ยมนะครับ ท่อสี่เหลี่ยมมันก็เลยไหลทัน ก็เลยบ่มีปัญหา แต่ก่อนบริเวณนี้นี่แถวเฮือนผมนี่ น้ำสิท่วมนะครับ นี่แถวเฮือนผมนี่น้ำท่วม ตอนนี้บ่ท่วมแล้วครับ แต่มันมาอั้งอยู่หม่องนี้ ให้พี่น้องเบิ่งความต่างระดับ แล้วก็น้ำไหลแฮงส่ำใดครับตรงนี้นี่ อยู่ในห่างกันประมาณเกือบเมตรนะครับนี่ ความสูงกับฝั่งนี้นะครับเนี่ย ฝั่งนี้น้ำเริ่มท่วมแล้ว น้ำท่วมเฮือนนายอำแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำไหลบ่ทันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณเฮือนนายเสียวนะครับ สังเกตน้ำอยู่นี่จะไหลบ่แฮงปานใด แต่พอออกจากท่อ มันสิไหลแฮงนะครับ นี่ออกจากท่อนี่ไหลแฮงครับนี่ นะครับ พี่น้องเบิ่งเสียงท่อน้ำไหลนะครับ ปานคลื่นอยู่ในทะเลครับ ซึ่งระดับน้ำ อันหม่องน้ำไหลลงกับอยู่ทางเทิงนี่ก็ห่างประมาณ 50-60 เซน เพราะว่าท่อมันต่ำ ท่อมันน้อย น้ำระบายบ่ทันนะครับ ตอนนี้น้ำก็เลยท่วมบ้าน ท่วมถนนไหลบ้าน เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับว่าน้ำท่วมแบบใด ตอนนี้ทางฝั่งซ้ายมือครับ เป็นเขตของหมู่ 12 อันนี้คือหนองไผ่ น้ำท่วมสิมแล้วครับ น้ำจุพื้นเลย ว่าฝนตกต่อเนื่องแต่เมื่อคืนนะครับ ก็เพิ่งสิซาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งจุดไอ้น้ำเข้านะครับ ว่ามันเข้าหม่องใด จุดน้ำเข้า นี่ครับ น้ำสิเข้าหม่องนี้ครับ แต่เวลาน้ำมาหลายๆ มันก็จะไหลเข้า น้ำก็เลยท่วมครับ เนี่ย จุดน้ำเข้าก็คือจุดนี้ครับเนี่ย ท่วมหมดแล้วครับ บริเวณบ้านผู้ซอยโจร น้ำท่วม เพราะว่า คือผมว่าละมันไหลบ่ทัน น้ำรอการระบายนะครับ จุดนี้ก็น้ำสิหลายครับ ผู้ใหญ่บ้านมาสำรวจล่ะ พอดีครบผู้ใหญ่บ้าน นี่แหละจุดแก้ไขผู้ใหญ่ นี่จุดแก้ไข คือน้ำไหลลงมานี่แล้วมันท่อตัวนี้นี่ มันระบายบ่ทันเนาะ มันระบายบ่ทัน ผู้ใหญ่เพิ่นมาถ่ายรูปไว้ส่งอำเภอ ถ้าลงนี่แล้วเราก็ต้องเฮ็ดอันกั้นให้เพิ่น อย่ามันเซาะดินเพิ่นนี่ มุมนี้ แล้วก็ไปแก้เฮือนลุงเสียว เฮือนนายอ้ำ สองจุดนั้นนะครับ มันก็เลยเอาถนนเป็นคลองครับ ตอนนี้น้ำไหลเข้ากลางบ้านครับ น้ำไหลเข้ากลางบ้าน เพราะฝนตกต่อเนื่องแต่เมื่อคืนบ่ได้เซานะครับ ก็หามาโจ๊ะๆ แก้ไขสามจุด คือท่อนี้ แล้วก็ท่อเฮือนลุงเสียว เฮือนตาอ่ำ น้ำสิบ่ท่วมเลยกลางบ้าน หรือเอาเข้าหนองไผ่ เอาเข้าหนองไผ่แล้วเอาออกหัวเฮือนผม ในโคกอันข้างอันนั้น ท่อเก่าอะนะ หม่องท่อเก่าอะ ได้ แต่ก็เป็นไปบ่ได้ดอก ต้องเอามาทางเก่าพี้ละ นะครับ แก้ไขจุดนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ จากผมรองรวม แก้วมะครับผม